การท่องเที่ยวตอนนี้เริ่มกลับมาคึกคักนะครับจากข้อมูลที่ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้รายงานสถานการณ์นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในไทย ตอนนี้จีนครองแชมป์นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยมากที่สุด แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นทุกวันด้วย ขณะที่ความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวจีนถือว่าเป็นบวกมากขึ้นนะครับ เมื่อวันก่อนข้อมูลการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยมากกว่า 20,000 คนเลยทีเดียว ส่วนในด้านความปลอดภัยท่านนายกเศรษฐาได้มีการประสานและกำชับกับทางตม.ว่าใกล้ที่จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้ว ก็ขอให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยช่วยดูแลในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็หวังว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวเนี่ยจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วย เพราะจากที่ท่านฟังเสียงสะท้อนจากโรงแรมใหญ่ๆ บอกว่ามีการตอบรับที่ดีมาก แล้วก็ดีใจที่รัฐบาลสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยว นอกจากนั้นท่านนายกบอกด้วยว่านายหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนเนี่ยจะเดินทางมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ 29 มกราคมนี้ เพื่อร่วมประชุมกลไกหารือระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไทยจีนครั้งที่ 1 พร้อมลงนามความตกลงระหว่างรัฐบาลไทยจีนว่าด้วยการยกเว้นการตรวจลงตราซึ่งกันและกันสำหรับผู้ที่ถือหนังสือเดินทางธรรมดา และหนังสือเดินทางกึ่งราชการ ซึ่งถ้าหากว่าความตกลงนี้แล้วเสร็จก็จะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็จะทำให้คนไทยและคนจีนเนี่ยสามารถเดินทางไปมาระหว่างกันได้ โดยไม่ต้องขอวีซ่า ซึ่งก็จะครอบคลุมทั้งการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยว และธุรกิจก็จะทำให้ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะในด้านการท่องเที่ยวและการลงทุนครับ ส่วนหลายคนที่ถามมาว่าแล้วโครงการฟรีวีซ่าจะขยายไปยังประเทศอื่นหรือไม่ อันนี้ต้องรอติดตามกันนะครับ มีลุ้นเหมือนกันเพราะว่าท่านสั่งการให้ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยไปพิจารณาถึงความเหมาะสม แล้วก็ทำงานร่วมกับททท.พร้อมยืนยันว่าไม่ใช่แค่เพียงฟรีวีซ่าเท่านั้น ยังมีกรณีเรือสำราญที่จะมีการจอดเทียบท่าที่ไทย ก็จะทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาไทยมากกว่า 2,500 คนครับ